สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับมาเจอแอร์ตัวพานานะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ เปิดที่รีโมทนะครับ สวิงทำงานปกตินะครับ มอเตอร์พัดลมทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวมาตามดูตัวข้างนอกนะครับ เนี่ยครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าได้ นำทีมงานชุดหนึ่งนะครับ ทีมงานช่างทีมงานเช็คเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เช็คไปแล้ว เนี่ยครับ ฝาครอบยังอยู่หลังคาอยู่เลยครับ ฝาแล้วก็ ฝาปิดที่ตัว พี ซี board ก็ยังวางอยู่ข้างบนอยู่เลยนะครับ ก็ ก็เลยมาตามอาการใหม่พร้อมๆกับ เอฟ ซี นี่แหละครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่างเขาบอกว่าคอมเพรสเซอร์มันมีปัญหานะครับ ลูกค้าก็เลยอยาก หาความชัดเจนนะครับ ผมก็เลยมาเช็คให้นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับไฟเลี้ยงปกตินะครับ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ สัญญาณพันสวิงที่ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาตามอาการพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี เนี่ยครับ นะครับ เนี่ยครับคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ปกติครับน้ำยาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปกตินะครับ น้ำยาไม่ขาดนะครับ คอมเพรสเซอร์กำลัง speed ตัวเองอยู่นะครับ ตัวนี้ maximum อยู่ที่ หกจุดแปด นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ในการ speed นะครับ เนี่ยครับฝาครอบที่ยังไม่ได้ปิดนะครับ ตัว บอร์ดข้างนอกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาตามอาการพร้อมๆกันนะครับ คอมเพรสเซอร์มีการ speed จากช้าไปเร็วได้นะครับเนี่ยครับ คือ อินเวอร์เตอร์มันสามารถออกตัวที่กระแสที่ต่ำนะครับ ไปที่สูงนะครับ ค่อยๆออกตัวไปเรื่อยๆนะครับ speed แล้วก็ทำความเย็นไปได้เรื่อยๆเนี่ย เมื่อความเย็นอิ่มตัวมันก็จะลดกระแสลงให้คงที่เนี่ยครับ ความอัจฉริยะของอินเวอร์เตอร์ด้วยประมาณนี้นะครับ ที่นำมาใช้กันนะครับ เนี่ยครับ ผมเปิดให้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็มีการกระพริบอย่างที่ลูกค้าแจ้งนะครับ มีการกระพริบที่ตัว แอล อี ดี timer นะครับ กระพริบนะครับ เดี๋ยวเรามาตามอาการ Error Code ที่รีโมทนะครับ เนี่ยการเช็ค Error Code ของพานานะครับ มันจะมีปุ่มเช็คซ้ายมือนะครับ ข้างล่างเนี่ยครับเรากดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ ให้ cursor มันขึ้นนะครับ เนี่ย cursor สองขีดเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับสองขีดขึ้นนะครับ แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงเนี่ยครับ เนี่ยปุ่มตัวเนี้ยนะครับ ขึ้น เพื่อเช็ค Error Code นะครับ แล้วก็ฟังเสียง buzzer นะครับ ตอนนี้มี buzzer ร้องที่ สิบเอ็ด นะครับ โค้ดที่ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยครับ สิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะเช็คโค้ดไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมี alarm ที่โค้ดตัวอื่นหรือเปล่านะครับ เช็คไปมันก็จะขึ้นไปถึง เก้าสิบเก้า เนี่ยครับ แล้วก็โดดขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ เนี่ยครับมีการกระพริบที่ timer นะครับกับ พร้อมกับปุ่ม power สีเขียวเนี่ยเขียวกับส้มเนี่ยครับกระพริบตลอด เนี่ยครับ คือคือ alarm code ที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับตามของพานานะครับพานาคือการส่งสัญญาณพันตัวข้างนอกข้างในนะครับ indoor กับ outdoor นะครับมีปัญหานะครับ เนี่ยสายสัญญาณนะครับเนี่ยที่ผมเช็คเบื้องต้นสายสัญญาณก็ ไม่ค่อยดีแล้วครับเป็นตะกันแล้วครับดำเลยนะครับอาจจะส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ดูการ connect ตัวอื่นนะครับ ว่าแน่นไหมเนี่ยครับที่ผมเจอตัวที่สองคือ neutral หลวมด้วยครับ เราสามารถใช้มือผลักได้เลยนะครับดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ยครับมันไม่แน่นครับ จุดอื่นแน่นทุกตัวนะครับเนี่ยครับพยายามเนี่ยครับล็อกใหม่นะครับแต่ก็ไม่แน่นนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าน็อตมันรูดหรือตัว ข้างในรูดนะครับเดี๋ยวผมจะถอดดูนะครับ เนี่ยครับน็อตมันไม่ได้รูดนะครับน็อตปกตินะครับน่าจะตัวข้างในนะครับเกลียวเกลียวน็อตข้างในครับมีปัญหานะครับเนี่ยครับ ตัวที่สองที่เราเจอปัญหานะครับในการส่งสัญญาณพันมันมีผลด้วยนะครับ ถ้า neutral หลวมทำให้ ให้แผง ซี บี บอร์ดนะครับตัวข้างในมันติดติดดับดับอาจจะการส่งสัญญาณมันขัดข้องนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะรื้อดูนะครับ หรือดูว่าผมจะ connect ตัว สาย neutral ที่หลวมยังไงนะครับ ผมอาจจะย้ายไปที่ฝั่งที่ neutral ฝั่งขวานะครับหมายเลขสองเนี่ยครับจากตัวนี้ไปเลขสองนะครับ neutral ไปเลขสอง เพราะว่ามันจอยกันอยู่นะครับมัน connect ถึงกันอยู่นะครับเนี่ยครับ นะครับพอเกลียวฝั่งที่เป็น neutral ไฟเลี้ยงนะครับมันรูดแล้วครับไม่สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ส่วนสายสัญญาณนะครับที่มันไม่ค่อยดีนะครับผมก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ เนี่ยครับสายสีแดงนะครับดำเลยนะครับ ผมก็จะ connect ระหว่างสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณนะครับจากข้างในนะครับไปข้างนอกใหม่นะครับ แล้วก็ ล็อกตัว neutral นะครับย้ายตัว neutral นะครับไปฝั่งเลขสองที่ไปเลี้ยงร่วมกันเนี่ยครับ connect ร่วมเลยนะครับ เราขอเวลา เดินสายตัว control ใหม่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สายที่นะครับที่จะไปข้างนอกครับทำงานยากหน่อยนะครับเพราะว่าระเบียงมันชันมากครับหลังคาชันมากครับ เนี่ยครับ จอยใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งไฟเลี้ยงก็พยายามที่จะ ยึดให้มันแน่นทุกจุดนะครับ เนี่ยครับที่เราเจอนะครับ ที่เราเจอคือ neutral นะครับ ตรงนี้เกลียวรูดนะครับ เกลียวรูดนะครับ แล้วผมก็ย้ายมา connect ที่ตัวเลขสองนะครับ ที่เป็น neutral ไปเลี้ยงข้างนอกเนี่ยครับ สายสัญญาณก็ตัด แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วผมก็จะเดินเครื่องดูใหม่นะครับ ว่ามีการกระพริบเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ นะครับ น้ำยาปกติอยู่นะครับ สัญญาณพัน ผมก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวสายสัญญาณพันก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์เดินได้ปกติครับ speed จาก สี่จุดแปด เพิ่งเริ่มจะขยับตัวเองนะครับ คอมเพรสเซอร์พยายาม speed ตัวเองอยู่นะครับ เนี่ยครับตาม maximum มันอยู่ที่ หกจุดแปด นะครับ เนี่ยครับ สามารถทำงานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ โดยเวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ข้างในเย็นปกตินะครับ ไม่มีการกระพริบเกิดขึ้นนะครับ ผมขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับ อาการกระพริบนะครับ เกิดขึ้นคือโค้ด สิบเอ็ด นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ